ครับ ครับ มาต่อกันเลยครับ <laughs> ไม่ต้องพูดมากเนาะครับ แค่นั้นแหละคำว่าครับนี่แหละ ขอเสียงปรบมือผู้สาวสี่คือผู้เข้าแข่งขันสี่คนที่อยู่รอดจากร้อยคนด้วยนะคะ สี่คน ภาษา ภาษาอะไรนะเมื่อกี้ เฮชิโร่มาดามิสเกะโอเคพอ จากนี้ไปเราต้องต่อสู้เพื่อผู้ชนะเพียงคนเดียวจากสี่คนคู่แรกเลย เราจากมุมน้ำเงินที่ปรึกษาที่ศาสตร์ที่การปราบคู่ต่อสู้ได้มหาศาลและเชี่ยวฉลาดจริงหรือเปล่าที่เขาลือกันว่าคุณกลัวน้ำคุณลิงลิวขี้เขียวใครกันใครเป็นคนปล่อยเขาลือมุมแดงหน่วยจู่โจมและผู้ผู้สื่อสารที่เดียวแน่ให้การเดียวกันในขณะเดียวกันฝ่ายฝันด้วยการเป็นวัยรุ่นด้วยหัวใจสดใสสีชมพูฟูวะลินเกะใครเป็นคนเขียนบทให้เราวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะคุณครูอยู่เป็นอะไรไปหรอคะ เอ๊ะรู้สึกเสียสันหลังหืม เอาละค่ะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าประจำตำแหน่งเอาละซึ่งประจำการอย่างยุติธรรม รู้สึกเสียวสันหลังว่าใจคอไม่ค่อยดี <laughs> ใช่แล้วใจคอไม่ค่อยดีเมื่อกี้มันมีอีสองตัวมันเตรียมกันมา กูน่าจะเอาก๊อกสิบเก้าก๊อกเทนยิงหัวแม่งสักยี่สิบนัด อะไรกันไม่บุกเข้ามาเหรอแต่หาที่ต้องถามอย่างนั้นต้องไปเอายีแต่นี่ไงไม่ป้องกันตัวเลยทีเดียวเอ้ยคนไม่ได้ป้องกันตัวไม่มีทางป้องกันด้วยแบบตามแบบนั้นหรอกเธอไม่ได้ยอมแพ้สินะนายอ๋อจะสู้จริงใจไงแล้วไหน งั้นเพื่อนอย่างฉันก็ต้องตอบสนองความรู้สึกนั้นสิ มาสู้แล้วชนะอย่างยุติธรรมกันเถอะอืมแต่ว่าฉันได้เปรียบกว่านะในเรื่องไหนเหรอเลิกคุยยื้อเวลากันได้แล้วถ้าเธอไม่บุกเข้ามาจะบุกเองนะงั้นเหรอลองดูดิ สู้ด้วยฝีมือกันเลย อันนี้อันนี้อันนี้เอาละเริ่มแล้วค่ะเออเริ่มแล้ว โอ้อะไรกันเด็กที่เอาแต่หนังสือน่าจะแรงไม่ดีนี่นะคือระกายอยู่ตลอดเลยนะ แต่ว่าคิดว่าชนะด้วยพลังได้เหรอตอนนี้เธอเป็นเด็กตอนเด็กเธอเป็นไงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะตอนเด็กงั้นเหรอ ยังจำได้หรือเปล่าตอนเราเจ็ดขวบเราเคยแข่งว่าใครจะไกวชิงช้าได้สูงกว่ากัน อืม สุดท้ายฉันก็ชนะเพราะเธอเอาแต่เหวี่ยงด้วยแรงกายเท่านั้นนะสิตอนนั้นเธอแพ้จนไปซื้อขนมไว้ให้ฉันเป็นอาทิตย์เลยนะจำไม่ได้หรือไง นั่นมันเลิกตั้งแต่ตอนไหนแล้วนั่นล่ะ ตอนนี้ไงเล่า <laughs> เออ เอาล่วงเฮียเสียว่าเดี๋ยวมารันไปแล้วโอ้ผู้กำลังขี้เกียจกวาดกวาดขาคุ้มเข้ากันล้มลงไปแล้วขอปิดจบแล้วกันนะ ผู้เข้าแข่งขันขี้เกียจเอาเกี่ยวขาเล็กเกี่ยวไปแล้ว โอ้ หมดแรงแล้วโยนลงทะเลเนี่ยนะรัดคู่ต่อสู้เหมือนเล่นพันได้ หลุดออกมาได้หรือเปล่าเออหยับโยนนั่นเลยไอ้คิดว่าจะยอมง่ายๆเลยยะ ลุกขึ้นมาได้งานอย่างนี้ก็เรียนรู้การใช้กลอุบายมาจากเธอแค่เตะติดกับเพื่อรักษาแรงตัวเองไว้ต่างหากเรา จะจะรู้เลยว่าเธอไม่จะมาไม้ไหน กลายเป็นแค่พละกำลังไม่ได้เลยสุดได้พัฒนาขึ้นดีเยอะเลยเมื่อกี้ท่า triangle choke ใช่ไหม ไม่อยากจะรู้ว่าเลยศิลปะป้องกันตัวแบบนั้นมาด้วยมันเป็นพื้นฐานของการเล่นพันได้วะ เล่นพันได้แบบนี้มีที่ไหนกันอ่ะมันคล้ายกันตรงที่เรารัดฝ่ายตรงข้ามไว้ได้ไงเรา เออถ้าเฮ้ย ถ้าเธอจะว่าอย่างนั้นก็ว่าตามวะแต่ต่อไปอย่างนั้นเราสืบขอเตือนไว้ก่อนนะพี่เธอน่ะไม่ได้ผลหรอก มันพี่เคียวไม่ยอมแพ้จริงๆด้วยสินะ อืม ก็ยังช่วยคิเคียวเลิกสู้ด้วยตัวเองมากกว่าเพื่อทีม การสู้แบบนี้พี่พี่เดงเงจะได้ยีบอกว่ารู้เปล่าเจ้าคะ <coughs> ใช่แล้วล่ะทุกสถานการณ์เราเป็นผลดีกับเรนเงะหมดเลย แต่คิเคียวอาจจะไม่คิดอย่างนั้นก็ได้อาจจะเป็นเพราะคิเคียวก็คือที่ปรึกษายุทธศาสตร์ของฮิแกะเรรันรุ่นพี่คิเคียวต้องใช้กลยุทธ์ที่มหัศจรรย์และฉลาดแน่นอนกว่าเจ้าค่ะ เอาตีกันตีกันพ่อหนุ่มเอาตีกันเจอช่องโหว่ เหยียบอะไรของเธอตรงนั้นมันเป็นพื้นเอ้ย ผู้คนใครที่เคียวใช้ประโยชน์จากความยืดหยุ่นกับพื้นเสียหลักลงไปแล้วขอผลักลงทะเลอย่างนี้แล้วกันนะคิดว่าจะจะยอมตกลงง่ายๆกันเหรอ เฮ้ย เออ โอเคเดี๋ยวน่าสงสัยเพราะมันพูดเหมือนคนยอมแพ้แต่เข้าจริงๆข้อมูลจริงจังคือสังงั้น ก็เธอบอกว่าเองนี่หว่าจะสู้แบบจริงจัง ไม่ใช่ผลมุ่งหมดนี่นะเหตุผลหลักก็คือ ยอมแพ้ง่ายไม่ได้นี่หว่า ของฉันนี่ก็เป็นตอนต่อสู้ของฉันนี่เออไม่ใช่ของเธอกันหรอบอกตอนตั้งแต่ที่แรกก็ตั้งใจจะยอม ถอยให้เธอชนะและเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตกับเดือนแล้วมากกว่าแต่ว่าเราคิดทบทวนดูแล้วการทำแบบนั้นไม่ถูกว่ะ ถึงจะจะยังบกพร่องอยู่มากแต่ทุกคนก็เชียร์ พอแรงเชียร์มันมา ก๊อกสิบห้าก็ใช้ได้ทุย ทางรุ่นพี่โนมุสะยูคาริ everyone everything ข้อคอยคำแรงใจให้ฉัน ทูลครูและผู้ชมมากมาย สุดท้ายก็เธอด้วยนะเล่นเกะ ก็เธอนั่นแหละ โกหกทุกคนเพื่อปิดต่อตัวเองถึงทางนั้นทุกคนก็ใช้เชียร์ฉันคนนี้ว่างั้นก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเพื่อชนะที่สมศรีเขาคิดกันดูรัน เพื่อตอบแทนคนเหล่านี้ให้ที่ว่าตัวในตัวฉันแต่สุดท้ายเพื่อมิตรภาพของฉันและเธอของทุกคนล่ะเฮ้ยมันต้องแบบนี้วะดีมาต่อกันเลยจากนี้ไปคือช่วงเวลาของวัยรุ่นโว้ย ไอ้ยาวันไซ ไอ้เอ้ยกูรัสนันมายาก็โรชินะโอ้ยเราเย็นสมัยครนะ เป็นการต่อสู้ที่ห้ามหายจริงดูไม่ออกเลยใครชนะ เอ้ยไม่รู้หรือจะเป็นขี้เคียววะ เดาเดาเอ้ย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 แบบนี้ชนะแน่นอน ไม่แพ้เด็ดขาด นั่นมันรุ่นพี่ทั้งสองคนใครอาจจะเป็นผู้ชนะ อะไรกันและผู้ชนะก็คือ ฟูกะเรนเงะ จริงหรือไม่ เป็นอย่างนี้ที่เองแพ้เขาให้ละ รู้สึกหนักตัวจังราวกับว่าจมไปอยู่กับพื้นเลย แต่จะไปอยู่นี้ไม่ได้เรียนมาจากโรงเรียนแล้วด้วยว่าต้องทำให้เห็นว่าทำได้เหมือนกัน เออ เออ อ้าวทำได้แล้วนี่ อันนี้คงไปกลัวน้ำแล้วสินะอย่าเก่งๆอยู่ก็เถอะ เอ้ยแจ๋วเลย เป็นการแข่งขันที่วิเศษมากเจ้าค่ะทุกคนต้องได้ดีมาก ขอบใจจริงๆขอบใจจริงๆตัดใจแบบละครจบตัดจบแบบละครไทย